เรียบร้อยครับ อีอีพ่นนม น้ำนมอะเอาไปขายด้วยไอ้เหี้ยไม่อยากแดกอุ้ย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 ทำไมมันกระตุกงี้วะ โอ้ยโอ้ยคอมกูทำอะไรหลายอย่างนี่วะอ้าว โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดบ้องอีกสักนิดจิตแจ่มใสแล้วกันพวก
This can't be good for me, but I feel great.
เข้ามาเหี้ย อ่ะช่วยดับไฟหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 อย่ามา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 ฉันไม่เอา เกี่ยวกันนะจ๊ะเกี่ยว มามามาดูดบ้องดูดบ้องก่อน เฮ้ย
This
แต่เสียงหัวเราะกัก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 เต็มตัวเลยนะ อุ้ยไอ้เหี้ยกูอยู่ในนี้กูไม่ ตกจริงขอทำอะไรหลายอย่างนี่ เป็นอมตะเหรอวะไอ้เหี้ย ทำไมไม่ตายสักทีไอ้สัตว์ อุ้ย
Oh no, I am not seeing that.
นู่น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  อ้าวกูผิดไอ้เหี้ย
My spleen's poking out.
กูผิดแล้วไอ้สัตว์ บ้องบ้องอีกแล้วกูต้องการบ้องอีกแล้ว เติมใหม่ แล้วก็ ดูด
This can't be good for me, but I feel great.
แล้วเดินไปบนนู้นนะเดินไปปุ๊บ ไอ้พวกนี้หายนะ ปล่อยมาแล้ว ดูเหม็นไม่เหม็นอะ อุ้ยอุ้ย ตีนมึงเหม็นไม่เหม็นไอ้ดูด แม่ง ผียังหนีอะ
This can't be good for me, but I feel great.
เฮ้ยตัวเมื่อกี้มันกูฆ่าง่ายอย่างอะไรเฮียตัวนี้ยังฆ่ายากง่าย โอ้ยโอ้ยพอพอพอเดี๋ยวเลิกละเลิกอัดละ เอ้ยเอ้ยโอนมาละ โอ้ย เกาหัวคัน อืมปุ๊บอ่าเห็นป่ะ วู้ ยิงไข่แม่งเนี่ย ยิงไปไม่เป็นไฟ
My neck. My.
เอาเอาตายกันไปข้างนึงแล้วมั้ย ดูดูทุเรศ
Oh,
มา
yeah.
ตานี้กูจบแล้วกูขี้เกียจอัดยะยาว กระตกกูทำงานอยู่ เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ยอ่ะอ่ะเข้ามาขี่มึงเลยอ่ะอ่ะเอาเยี่ยวกูไปแดกไหมอ่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อลงมึงปะทะเยี่ยวกูมา อ๋อ อ๋ออ๋อ แม่งทุเรศว่ะ อ๋ออ๋อแม่งอุบาททั้งคู่อ๋ออ๋อเย่เย่เออ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้สะบัดสะบัดแดกแดกแดกอ่ะแดกแดก